บอกว่าช่วงนี้นะคะคือหลังจากที่เราผ่านช่วงของการเลือกตั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมานะคะต้องบอกว่าพฤติกรรมบางอย่างในพื้นที่ที่เกิดขึ้นหรือว่าเหตุการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้นนะคะทำให้เป็นบทเรียนให้กับพี่น้องประชาชนค่ะต้องบอกว่าการเลือกตั้งผ่านไปแล้วนะคะแต่ว่านี่หน้าที่ของพลเมืองยังไม่สิ้นสุดค่ะกกต.สงขลาได้ออกมาตอกย้ำบทเรียนแห่งความโปร่งใสต้องเริ่มต้นที่จิตสำนึกของประชาชนต่อต้านการทุจริตในทุกระดับรายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
การเลือกตั้งคือหัวใจของระบอบประชาธิปไตยแต่เมื่อกระบวนการที่ควรจะบริสุทธิ์โปร่งใสกลับแฝงไปด้วยพฤติกรรมที่สุ่มเสี่ยงต่อการทุจริตและผิดกฎหมายจึงกลายเป็นปัญหาที่สังคมต้องไม่เพิกเฉย ล่าสุดการเลือกตั้งท้องถิ่นในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลากลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์หลังพบพฤติกรรมที่อาจเข้าข่ายผิดกฎหมายเช่นการถ่ายภาพบัตรลงคะแนนในคูหาหรือการรบกวนเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานอย่างไม่เหมาะสม อย่างข้อห้ามสำคัญที่ยังพบการกระทำผิดอยู่บ่อยครั้งคือการถ่ายภาพบัตรเลือกตั้งหรือเซลฟี่ภายในคูหาซึ่งถือเป็นความผิดตามพรบเลือกตั้งท้องถิ่นพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผู้ฝ่าฝืนมีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ พฤติกรรมเหล่านี้ไม่ใช่แค่ผิดกฎหมายแต่ยังส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของสังคมในกระบวนการเลือกตั้งและเปิดช่องให้เกิดการครหาหรือแม้กระทั่งการเลือกตั้งเป็นโมฆะได้ ขณะเดียวกันหนึ่งในประเด็นที่ถูกมองข้ามคือความเข้าใจผิดเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งที่แท้จริงแล้วหลายคนไม่ได้เป็นข้าราชการหรือเจ้าหน้าที่รัฐแต่เป็นประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับแต่งตั้งอย่างเป็นทางการดังนั้นกกต.จึงฝากย้ำถึงประชาชนว่าการใช้สิทธิ์เลือกตั้งต้องมาพร้อมกับความเข้าใจในบทบาทและกติกาอย่างถูกต้องเพื่อรักษาความยุติธรรมในระบอบประชาธิปไตยและความโปร่งใสในกระบวนการเลือกตั้ง
กปนก็มีหน้าที่จัดการเลือกตั้งจัดการลงคะแนนเสียงแล้วก็นับคะแนนให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ ฉะนั้น เขาก็ปฏิบัติตามระเบียบ นะครับถ้าสิ่งไหนที่ประชาชนเข้าไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งก็ทำให้ถูกต้องเนี่ยเขาก็ต้องมีการกล่าวตักเตือนแนะนำ นะครับ ซึ่งเพื่อที่ไม่ให้เกิดการกระทำความผิดเกิดขึ้น นะครับทำให้เกิดการเลือกตั้งเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ฉะนั้นทุกคนก็ต้องช่วยกันนะครับการเดินทางเข้าไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยครับซึ่งเป็นหน้าที่ของประชาชนเนี่ยจริงๆแล้วก็ไม่ได้ยากอะไรตามกระบวนการขั้นตอน เอ่อ ก็ หลายคนก็คุ้นเคยอยู่แล้วแต่สิ่งที่ทำไม่ได้เนี่ยสิ่งที่ต้องระวังก็คือ ในการอย่างอย่างที่เซลฟี่เมื่อกี้นะครับเซลฟี่เนี่ยเซลฟี่ได้ครับ หน้าหน่วยแต่หน้าหน่วยก็ไม่ได้กรณีถ้าถ้าสมมติว่าเซลฟี่แล้วยกนิ้วยกอะไรเนี่ยไอ้แบบนี้มันก็ไม่ได้เพราะว่า ยกนิ้วเนี่ยอาจจะตรงกับหมายเลขของผู้สมัครเออมันก็กลายเป็นการหาเสียงวันเลือกตั้ง นะครับเรื่องของการ ถ่ายภาพบัตรที่ลงคะแนนแล้วอันนี้ก็ไม่ได้ ทำลายบัตรก็ทำไม่ได้ นะครับที่ที่ต้องระวังที่เหตุเกิดที่หน่วยเลือกตั้งนะครับ ส่วนอื่นๆก็ ก็ไม่น่าจะมีอะไรก็คือเอาง่ายๆก็คือประชาชนไปใช้สิทธิเลือกตั้งเนี่ยต้องให้ความร่วมมือกับกปนเป็นอย่างดีนะครับ
การเลือกตั้งท้องถิ่นอาจไม่ได้ใหญ่เท่าระดับชาติ แต่สำคัญต่อชีวิตประจำวันของประชาชนโดยตรง ความโปร่งใสของกระบวนการจึงไม่ใช่หน้าที่ของกกต.เพียงฝ่ายเดียว แต่คือความรับผิดชอบร่วมกันของทุกคนในสังคม ไม่ว่าจะเป็นผู้สมัครหรือผู้ใช้สิทธิ์ การเคารพกฎกติกาและกฎหมาย จึงเป็นจุดเริ่มต้นของการต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบอย่างแท้จริง การต่อต้านการทุจริตไม่ได้เริ่มจากใครคนหนึ่งแต่มาจากหัวใจที่ซื่อสัตย์ของประชาชนทุกคน สมชายอาจสันถ่ายภาพ ฟาริดารอดกุบ ทีมข่าว เอ็น บี ที ภาคใต้ รายงาน